อย่างเช่นค่ะ สิ่งที่คุณต้องการเนาะเหมือนที่ยาดายังบอกไปขั้นต้นหรือคลิปที่แล้วนะว่าคุณจะต้องทำความสะอาดบ้านทำนู่นทำนี่หน้าบ้านของคุณให้เคลียร์ให้เรียบร้อยครัวของคุณค่ะ ให้สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยเลยค่ะเนี่ยแหละค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวกระตุ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำเอ่ยห้องน้ำก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งตัวบ้านก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งหน้าบ้านของคุณก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งในครัวของคุณก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งแต่ผลสุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งโดยรวมค่ะ ถ้าคุณทำได้ภายในบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงรองเท้า ไม่ใช่วางอิเละเคคะเละเทะไปหมดเนี่ยแหละค่ะ นี่ก็คือฮวงจุ้ยเหมือนกัน การจัดที่นอนนะคะ การจัดครัวของคุณ การเรียงอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ในห้องนอนห้องน้ำนะคะ เอาให้เรียบร้อยค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณนะคะ ไปถึงเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณทำอิเละเคคะวางเละเทะไปหมด ทางนู้นก็วาง ทางนี้ก็วางเกะกะไปหมด เดินเข้าไปเละเทะไปหมด นั่นก็คือสิ่งหนึ่งค่ะ อะไรคะ บ้านของคุณอยู่แล้วว่าเขาต้องการความสะอาด ตัวเราเองเรายังต้องอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าในทุกๆวันเลย บ้านก็เช่นเดียวกันค่ะ หรือเป้าหมายของคุณก็เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าได้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ